ครับผมสวัสดีครับ รีวิวครับผม Honda Nova Sonic นะครับเป็น Sonic ตัวที่2นะครับปี 2003 นะครับ รถคันนี้นะครับมีเล่มนะครับแล้วก็เป็นภาษี 64 นะครับชุดโอนบัตรเจ้าของรถหายครับผม ก็ถ้าจะโอนก็ต้องจ้างเขาดึงบัตรเอานะครับ นะฮะให้ดูรอบๆนะครับรถเป็นรถเครื่องเดิมนะครับตอนนี้ผมใส่คาบูเอ็นโปนะครับ เป็นคาบูเอ็นโป ชุดสีมีแค่นี้นะครับชิ้นดำอะไรไม่มีนะครับเป็นล้อแม็กแท้ติดรถครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวลองดูข้างในนะฮะ ฟับ อันนี้ภายในเบาะครับ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับผมไม่ได้ใส่นะฮะ ตามสภาพนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับผม ไฟหน้าไฟหลังติดนะครับไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ใครหารถไปเก็บสภาพไปอะไรเพิ่มเติมก็คันนี้ โอเคครับผม นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับภาษี64นะครับ ครับสวัสดีครับ